ที่แพ้เข้าไปชิงชนะเลิศ ชิงที่3โอเคแพ้มาแล้วเริ่มขึ้นแล้วเสิร์ฟออกไปครับด้านนี้1-0คะแนน ลงมาสวยงามมาก เอาแล้วเสิร์ฟโดยตัวเซฟ Packtesia บอลแรกเหมือนจะล้นแล้วโยกมาหลังก็ไม่ต้องกลับลงไป มาแล้วแม่มณีหลงโต้ขึ้นไปสับเป็นทรงได้อย่างสวยงาม ตีเสร็จก็ลงมาเสิร์ฟทันทีเสิร์ฟจี้มาที่ยายบอบบี้ยายครับเอาไว้ได้แล้วบอลสั้นเก็บยอดเรียบร้อย สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-1คะแนน ยก ดีมากครับลูกนี้บอลสั้น บอลซิ่ง2-2คะแนน เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลข22ทีมสาวรถถังบอลแรกดีบอลสองบอลสามเอาเลยครับ ศักดิ์ศรีบอลสั้นมันกินกันไม่ลงจริงๆสำหรับสองทีมนี้ สั้นมาสั้นกลับ เอาละครับมาบอลแรกไม่เข้าจุดน้องไอซ์แล้วยายรถก็มาที่บอลโค้งมาหน้าหลังยังไม่ตายครับลูกนี้และเกมต่อมาที่บอบบี้ได้ไหมบางมุมตรงยังไม่ได้ครับตัวเซฟโยกมาที่ยายบัง มีเสียสัญญาณนกหวีดครับเป็นการฟาวล์เน็ตของผู้เล่นหมายเลข17จากทีม Packtesia สกอร์ตอนนี้นะอยู่ที่3-3คะแนน โดยเจ้ามอส บอลแรกดีมาสองดีมาสามยก เรียบร้อย ดีดีจริงๆ เอาละครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่4-3คะแนน เสิร์ฟโดย ก็เกมใจลอยมาลูกนี้บอลแรกเข้าจุดสวยงามยกมาที่หัวเสานี้โอ้โห ลูกนี้ต้องให้เขาจริงๆครับมุมตรงหนักหน่วงจริงๆสกอร์อยู่ที่4-4คะแนน เอาละครับเสิร์ฟมาบอลแรกสวยมาสองมาสามจบยังไงยังเกี่ยวไว้ได้โดยลิโปโลแล้วยายประนดขึ้นไปยกโต้เรียบร้อย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 5-4 คะแนน มีการล้อเลียนกันหน้าเน็ตกันเกิดขึ้นครับตอนนี้ บอลแรกเข้าจุดแล้วยังไงก็วิ่งตีเรียบร้อยโดนแซงรวบทันทีคะแนนนำไปที่6-4 คะแนน บอลแรกล้นครับแล้วยอด เป็นบอลออก เอา เก็บขยะตรงนู้นให้หน่อยลูกตรงนี้ ข้างสนามสีขาวเดี๋ยวพี่เขาลื่นเก็บออกไปดีมาก เสิร์ฟลอยๆมาลูกนี้บอลแรกเข้าจุดแล้วมาที่ไหลหลังสกี้เรียบร้อย เสิร์ฟโดยน้องสกี้ บอลแรกเข้าจุดครับเบอร์4ตีพัดบล็อกได้ไหม ยังได้อยู่ครับกรรมการยังไม่เป่าแล้วแม่มนุษย์ตี โดนบล็อกเป็นแต้ม6-7 คะแนน เหรอ รับเสิร์ฟโดยน้องลูกหมี ยังเก็บเอาไว้ได้ครับไปเสิร์ฟบอลแรกอย่างสวยงามแล้วอีโก้มาแล้วยอดยังเกี่ยวเอาไว้ได้อยู่แล้วแม่มันนี่ยังไงยอด ได้อยู่ครับต้องแก้ไขครับไปเป็นฟรีบอลของสาวรถถังเลือกมาที่หัวเสาแม่มันนี่ตีพัดบล็อกยังเก็บเอาไว้ได้อยู่แล้วล้นแล้วตก
ไปเลยจ้า
แอบรถเรียบร้อย แบบนี้มันจริงๆครับเป็นแต้มของสาวรถถังสกอร์อยู่ที่8-6 คะแนน ขอกินบ้างสิหิว เสิร์ฟมาลูกนี้ บอลลงครับไลน์แมนบอกว่าบอลออก สกอร์อยู่ที่7-8 คะแนน เสิร์ฟโดยตัวแม่แพทริเซียบอลแรกเข้าสู่ดีแล้วยกหัวเสา ตีพัดบล็อกออกไป เดี๋ยวแม่มาดีมาลูกนี้ ยังรับเอาไว้ได้แล้วเลือกที่หัวเสา ตีพัดบล็อกออกไป สกอร์อยู่ที่8-9 คะแนนคู่ขี้สูสีจริงๆสมกับเป็นรอบ4ทีมสุดท้าย รับ เสิร์ฟออกไปครับแต้ม 10-8 คะแนน เติมมาบอลแรกเข้าจุดแล้วบอลสั้น เรียบร้อย สีบอลสั้นตีกันไม่ลง9-10 คะแนนเสิร์ฟโดยเจ้าเจ หมายเลข8ของทีม Packtesia ลอยมาบอลแรกเหมือนจะเข้าแล้วไหลหลังเรียบร้อย แน่นอนครับไหลหลังของเธอคนนี้ขึ้นชื่อลือนาม ได้อยู่ครับลูกนี้แล้วเหมือนจะสวยแล้วก็ยังมาบิดอีกเรียบร้อยแหมต้องชมหมายเลข88ครับใหญ่กอเกม ลิเบโรใช้หัวไหล่รับบอลครับใหญ่กอเกมต่อบอลมือเดียวให้เพื่อนตีได้สวยงาม10-11 คะแนน บอลออกครับลูกนี้บอลออก บอลแรกดีครับมาที่ไหลหลังแซกกี้เรียบร้อย เอาละสกอร์อยู่ที่12-11 คะแนน เสิร์ฟโดยมะไม้ บอลแรกเข้าจุดสวยงามมาที่ไหลหลังน้องลูกพีชยังได้ไหมได้อยู่ครับลูกนี้แล้วแม่มันนี้ยอด13-11 คะแนน บอลแรกสวยบอลสองสวยบอลสามตีหลุดบล็อกออกไปได้ครับทำให้เป็นคะแนนของทีม Packtesia 12-13 คะแนน เสิร์ฟลอยๆมาลูกนี้บอลแรกสวยงามมากครับมาดีแม่มณีตียังโดนเซฟอยู่ แล้วแม่มณีตีครั้งหนึ่งยอด เรียบร้อยครับเป็นแต้มของสาวรถถัง 14-12 คะแนน เสิร์ฟไปน้องแซกกี้ เป็นเอสครับลูกนี้บอลลงเส้น บ้านดูเส้นหน่อย คือมั้ง หลังจี้มาที่ตำแหน่งเดิมบอลแรกเข้าจุดบอลสั้นน้องลูกพีชแล้วตีออกไปเองครับลูกนี้ 16-12 คะแนน สาวรถถังยังนำอยู่ที่4คะแนน เสิร์ฟและลอยมาบอลแรกสวยบอลสองบอลสามบอลสี่เรียบร้อย ตามมาที่13-16 คะแนน เสิร์ฟมาบอลแรกแล้วเก็บได้แต้มนี้ สกอร์ตามมาที่14-16 คะแนน เสิร์ฟต่อไปเป็นแต้มของทีมสาวรถถัง 17-14 คะแนน บอลแรกมาบอลสองบอลสามยอดแต่ยังโดนบล็อกอยู่ แล้วเป็นโอกาสที่อีกครั้งหนึ่งยังโดนบล็อกอยู่ แล้วยังไงบอลสอง100%จริงๆครับสั้นของน้องเจดหมายเลข18 15-17 คะแนน หมอตี เหลือสักนิดเดียวก็ได้ครับแต้มนี้ทำให้ปักใต้16-17 คะแนนแต้มคู่คี่สูสี ยังได้เสิร์ฟต่ออยู่ไหลลอยมาบอลแรกเข้าจุดอย่างสวยงามแล้วเลือกมาที่ดี โอ้โหตีแรงมากครับลูกนี้แต่ยังเก็บเอาไว้ได้ แต่ต้องฟรีบอลข้ามไปยังเป็นโอกาสของสาวรถถังบอลแรกดีบอลสองดีบอลสามตีอุ้มได้ไหมยังได้อยู่ครับลูกนี้ บอลไม่เข้าแล้วไปเก็บมาแล้วก็เก็บได้ไหมแล้วติดฮุกไป สกอร์อยู่ที่8-6 18-16 คะแนน บอลแรกแล้วนะบอลนั้น19-16 คะแนน บอลแรกไม่เข้าจุดต้องแก้ไขอันเดอร์ป้าไปเป็นอีกบอลโอกาสของสาวรถถังจะนำห่างไหมยังเก็บเอาไว้ได้โดยริบรูแล้วหมายเลข4ตี โดน หมายเลข22เต็ม 20-16คะแนนแล้วตอนนี้ตามห่างไปที่ 4 คะแนน แม่มียังได้เสิร์ฟต่อ ไปลอยมาบอลแรกเข้าจุดสวยมากครับลูกนี้แล้วโยกมาที่ดีหลัง เป็นบอลออกก็เป็นแต้มของทีมสาวรถถัง 21-16 คะแนน บอลแรกไม่เข้าจุดครับแล้วยกที่ดีหลังบินโดนบล็อกเรียบร้อย 17-21 คะแนน แรกดีครับลูกนี้แล้วดีไหมครับลูก เรียบร้อยตีฝังมุมฉีกลงไป ก็ตอนนี้นะ 22-17 คะแนนทีมสาวรถถังยังนำอยู่ เสิร์ฟมารับเอาไว้ได้ครับแล้วมาที่ดียัง เก็บเอาไว้ได้แล้วเซตตี้เสิร์ฟไป กรรมการเป่าลูกบอกว่าจะมีฟาวล์เน็ต23-17 คะแนน เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกไม่เข้าจุดต้องแก้ไข บอล บอลพลาดไปเองครับแต้มนี้ ทำให้เป็น set point ของทีมสาวรถถังสกอร์ 24-17 คะแนน เสียเองครับแต้มนี้ 18-24 คะแนน จะโกงความตายได้ไหมเสิร์ฟโดยเจ้าเจหมายเลข 18 เสิร์ฟมาบอลแรก มาดีครับลูกนี้โอ้ยเสาได้ไหมได้ไหม อยากได้อยู่ได้ไหม ไม่ได้ครับทำให้ปิดไปได้ในเซตแรก